มานะครับลงสู่สนามได้เลย สนามหนึ่งนะครับสนามหนึ่ง
สนาม ในเซตที่หนึ่งกับความส่ง ลงสนาม
สนามสองเริ่มแล้วนะบัดนี้ ทีมน้องกัปตัน เจอกับบุญส่งวงครับนำโดยพี่หนุ่มของเรา อดีตทีมชาติไทยเก่าครับ อายุห้าสิบกว่าแล้วเดี๋ยวดูแกเล่นครับแกยังเล่นได้สบายสบาย รักษาสุขภาพได้ดีมาก
ส่งแต้ม ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ ใครชนะเข้ารอบสี่เหมือนกันว่าไงดึงกลับไปได้อยู่ว่าไง แต่ไงเจ้าโอ้โห สมกับที่ทุ่มเทจริงๆครับโอ้โห สมกับที่ทุ่มเทครับได้แต้มเลยครับลูกนี้ทีมสีบุญส่งวง
ศูนย์สอง
อ้าวสนามหนึ่งว่าไงครับชนะบายเลยไหม ทุกคน ชนะบายเลยไหมเขาไม่มาแล้ว อ้าวเขาไม่มาก็ชนะบายไปเลย จับเวลาเลยครับห้านาที ห้านาทีได้เลยพี่จุ๊บไม่มาจับแพ้บายเลยครับสนามหนึ่งนะครับ ไม่มาจับแพ้บายเลยครับให้เวลาห้านาที เออ ห้านาทีครับไม่มาจับแพ้บายด้วยนะครับอาจารย์จับเวลาเลยครับ
สามศูนย์
สนามหนึ่งนะครับสนามหนึ่งนะครับห้านาที เดี๋ยวครับไปว่าไงตรงนี้โอ้โห เป็นแต้มของศรีบุญส่งครับ
สองแต้ม
ใครชนะเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย ศรีบุญส่งครับศรีบุญส่งลงเป็นฝ่ายได้เสือ เสือลูกนี้ข้ามไปเปิดได้ครับน้องกัปตันยกมาแตะหายครับโอ้โห มาแล้วน้องกัปตันมาแล้ว นำโดย น้องเบิร์ดของเราครับนี่สมัครเข้ามาขอขอบคุณน้องไว้เป็นอย่างสูง วันนี้ดึงแบ็คตาเพลินมาจากชัยนาทนะครับเลยโอ้โห
รอบ ได้สองแต้ม
ไม่ธรรมดาเอ้ยไม่ธรรมดา
ส่ง
ว่างั้นนะครับ อาจารย์จับเวลาได้เลยนะครับสำหรับสนามหนึ่งนะครับ ห้านาทีไม่มาแพ้บายไปเลยนะครับเสียเวลาครับ เกิดมาว่าไงปาดุกเปิดได้ยกดีแต่ไม่หายเหมือนกันครับโอ้โห
บุญส่งแต้ม
นี่ครับเหมือนในทีวียังไงยังไงโอ้โห มาแล้ว มาแล้วนี่ครับพี่สุภาพรักวงนี้ครับอดีตทีมชาติไทย ถ้าไม่มาห้านาทีแพ้บายนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับพูดจริง เอาว่าไงยังได้อยู่ไหมโอ้โห
บุญส่งแต้ม
มาแล้วแบ็คมาแล้วตัวยกก็มาแล้วครับนี่ น้องไข่เจียววุ้นเส้นครับโอ้โห วันนี้
สอง
รู้สึกว่าจะแยกย้ายกันมาเหลือเกิน ยังมากันไม่เต็มเท่าไหร่เออ แต่ขอให้มาวอร์มก่อนครับเออเพื่อให้มา เพราะว่าทีมผู้แข่งขันเขามารอนานแล้วนะครับเออเราก็ต้องชับเล็กนี่ครับน้องไข่เจียววุ้นเส้น ตัวยกมือหนึ่งของประเทศไทยแล้วครับตอนนี้โอ้โห
ปันแต้ม
สวยงามจริงๆครับลูกนี้เหมือนในทีวีอย่างไงอย่างนั้นเลยครับลูกนี้น้องกัปตัน
สาม
สีบุญส่งวงเสิร์ฟอาไปเปิดได้ ยกสวยนักกัปตันแต่หายครับโอ้
กัปตันแต้ม
มาแล้วครับน้องกัปตัน ไทยชนะเข้าสู่ทีมสุดท้าย มีรางวัลติดไม้ติดมือแน่นอน
เจ็ด สี่
สนามหนึ่งนี่ ระหว่างทีมบางรัก
บุญส่ง
เจอกับ เอ บี ที กรุ๊ปว่างั้น บางรักนี่นำมาโดยจากพี่พลสุพรรณของเรา เอาเลยพี่เออ เออเราพี่น้องกันเออ ดูบูของเรา
ยิ้มไม่หุบเลยครับไม่รู้เพราะอะไร
นี่ครับน้องแบ็คเอเข้ารอบสี่ไปแล้ว เบ้ไอ้ฟางมันโกหกพี่นี่แหละไม่มาก็ไม่บอกไอ้ห่า
กัปตันแต้ม
เออพอเห็นหน้าแล้วสวัสดีพี่วะ เออทักคุยกันในเฟซ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาเล่นในใครก็ไม่รู้ เออราคาสามสองเมื่อกี้นี้โอ้ย เชียร์ทิศรถเกี่ยวแห่งลานกระบือ ลองสามสองผมไว้หวานเจี๊ยบ แต่หายแล้วโอ้โห นี่นะครับตัวเตะของสี บุญส่งวงนะครับโอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดา อาจารย์เร่งนะครับเร่งเวลาเลยครับเร่งเวลาได้เลย บุญส่งวงขึ้นฝ่ายเจ็บข้ามไป น้องกัปตันเปิดได้ยกนี้แต่หายเหมือนกัน โอ้โห ไม่
ผู้ส่งแต้ม
หนีละไม่อยากอยู่ใกล้พี่จบ แถวเล็กเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับผมที่อ่ะเจอแน่ เอ้าโอ้โห ว่าไงครับสนามหนึ่งว่าไง มาแล้วจ้า ทีมชาติไทยครับสุภาพรักวงฤทธิ์เป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โห เสิร์ฟออกไปครับลูกแรก เป็นแต้มของบางรักครับพี่พลสุพรรณ เจอกับสามโม เอฟโอ้โห น้องเบิร์ด เอ ไอ เอ โอ้โหขอบคุณมากครับ เอาต้องจัดไป เอ้าสุภาพเจอมาผลก็ได้ไหมโอ้โห โลกนี้เป็นแต้มทันทีของเอทีจีคุกครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ห้าหนึ่งทำหัวใจผมแทบวายมาแล้ว ผลลัพธ์เลยครับลูกนี้เชิญได้ไข่เจียวยกมา ลักนำโดยที่พลสุพรรณ เจอกับสุภาพลักษณ์วงฤทธิ์หรือว่าพี่สาวมูไลของเราเล่นเอาไปติดตาข่ายเหมือนกัน มันแน่นอนครับตะกร้อคู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยทีเดียว ยกขึ้นมาเตะเข้าไปเตะไปเรียบร้อยเป็นแต้มของบางรักครับลูกนี้ไก่เจียวก็เอาไม่อยู่ครับโอ้โห เอาละครับว่าไงพี่สุภาพตื่นมาผลชวนเปิดได้ยกกลับมาแต่หายไปว่าไงพี่อ้นยังยังไม่อยู่จัดแบ็คมายังได้อยู่ยกกลับไปบางรักแต่หายโอ้โห มันมันจริงๆครับโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นโอ้โห นี่แหละครับ เอ บี ที กุ๊กกับบางรักครับโอ้โห วันนี้ ถ้าพี่พล เข้ารอบสี่ทีมได้ โกนงบอกว่าจะพาไปบางรักนะครับโอ้โห บรรยายไม่ถูกตอนนี้ถ่ายทอดคู่นี้นะมันจะหายว่ะโอ้โห เอาบางรักติดพอแล้ว ข่าวเปิดที่พาพี่พลไปเที่ยวเอ้าพี่พลสุพรรณเจอกับสุภาพปัญญาไปเรียบร้อยไหมว่าไงโอ้ โห ออกบางทีครับโอ้โห บอกว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่อ้อมไม่อ้อมนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ เอ้าพี่พลสุพรรณ ใส่ไป ไก่เจียวไก่เจียวยกกลับมาออกมาปีเตะออกโอ้โห เป็นลูกดีครับโอ้โห เอาเอาไป ลูกตะกร้อนี้ผมไม่เอากลับไปแล้วเตะไม่มัน ผมยอดของผู้หนึ่ง
สิบสองแต้ม
พวกนี้ พวกนี้ยังมีกีฬาอีกประเภทหนึ่งนะครับรุ่นห้าสิบเจ็ดปี มาชมมาเชียร์กันได้ณสนามแห่งนี้
สิบสาม
พรุ่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับณสนามโรบินสันของเรา ก็ขอขอบคุณผู้จัดการห้างโรบินสันเป็นอย่างสูงนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ให้ ขอขอบคุณท่านโรบินอย่างสูงในวันพรุ่งนี้ก็ยังมีรุ่นห้าสิบเจ็ดนะครับแบ็คห้าสิบเจ็ดคู่หน้าสี่สิบเก้าพวกนี้มาดูที่บรรจบเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า จะได้เนาะ
สิบเก้าบวกเอ สิบสามสิบสี่
โอ้ยมันมันจริงๆครับแม่บรรยายไม่ถูกเลยคู่นี้ โอ้
สาม
สนามสองก็มันครับ เจอกันมาออกไหมออกไหมดี วิตของเรา อดีตทีมชาติไทยครับหรือว่าซามูไรคลาสสิกครับ โลกนี้จะสืบกระแทกเข้ามาอีกแล้วตักเข้าไป โอ้โห โอ้ ยบรรยายไม่ถูกแต่ บ้านผมไม่ต้องมานะผมจัดภายใน
ครับผมนำท่านผู้ชมครับมายังสนาม
เงินรางวัลหมื่นหนึ่ง ห้าพันสองพันสองพันเออ
กีฬานะครับ
จบภายใน
ภายใน บริเวณ
ไม่เอาอย่างเงี้ยมันจัด
ลาน จัดกิจกรรมนะครับของทางด้านห้างสรรพสินค้า
ก็ว่าไงเจียวกระเจียวโอ้ ยเตะหายอีกแล้ว
โรบินสันสาขากำแพงเพชรนะครับเพื่อชมแมตช์การแข่งขันกีฬาเซปัคตะกร้องานวันพ่อแห่งชาตินะครับกำแพงเพชรมาสเตอร์คัพครั้งที่หนึ่งครับนี่เป็นการแข่งขันในรอบ
โอ้โห มันมันจริงๆ
แปดทีมสุดท้ายครับผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ในการจัดการแข่งขันนี้ครับก็ได้รับการร่วมมือจากห้างสรรพสินค้าโรบินสันครับสาขากำแพงเพชรครับสโมสรเซปัคตะกร้อฮอนด้ายูเนียนนะครับร่วมกับ ฝ่ายกีฬาตะกร้อสมาคมกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรครับและชมรมตะกร้ออาวุโสจังหวัดกำแพงเพชรนะครับในเซตแรกนะครับคู่นี้ที่เราถ่ายทอดสดอยู่นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทีมน้องกัปตันนะครับในเสื้อสีแดงนะครับกางเกงสีดำครับเจอกับทางด้านทีมบุญส่งวงครับเสื้อออกสีส้มนะครับกางเกงสีดำนะครับในเซตแรกเป็นทางด้านน้องกัปตันครับชนะได้ก่อนนะครับ มาแซงในท้ายเกมครับรายชื่อผู้เล่นครับของทั้งสองทีมนะครับ
โลโลโอ้
มีดังต่อไปนี้ครับทางด้านทีม
ดังแล้วพี่ ไอ้น้องรู้ใจกูไอ้เหี้ย
น้องกัปตันครับก็ ประกอบไปด้วยครับหมายเลขสามนะครับ
เอ้าพี่พลสู้สู้
พีเทิงชัยนาทนะ
พี่อ่อนจะมีอะไรจะห้าสิบแล้ว
คะแนนตอนนี้เสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่งครับฝั่งนู้นครับนำโดยทางด้านพี่หนุ่มพิษณุโลกนะครับ
จะดูลูกศิษย์แกครับ นี่อดีตทีมชาติไทย
แล้วก็สิทธิพงษ์ทองนาคนะครับในตำแหน่งตัวทำนะครับ
ซามูไรคลาสสิกเสิร์ฟมา ตายไหมยังได้อยู่
จังหวะเสิร์ฟติดตาข่ายครับเป็นแต้มของทางด้านทีม
เตะตายครับโอ้โห มาแล้วมาแล้วบางรัก
น้องกัปตันแล้วครับ
วันนี้โกดงบอก นี่ครับอดีตทีมชาติไทยครับเก๋าเกมจริงๆครับโอ้โหพี่ชามูไร โอ้โห แต้มขึ้นนำไปแล้ว สิบสี่ต่อหกครับถือว่าขาดเลยทีเดียว เข้ามายังเปิดได้ ยกสวยแต่หายไหมโอ้โห โอ้โห ไม่ไม่เดี๋ยวดูบางชายดีครับลูกนี้เสิร์ฟมาเปิดได้ยกดีเตะออกครับเรียบร้
คุณ
อย
คุณส่งวงของยานนอก
เป็นแมตช์ของ เอ พี ซี กรุ๊ปครับ คว้าชัยชนะไปได้ก่อนในครั้งแรก นี่ครับนำทีมโดยพี่ซามูไรคลาสสิกของเรา ตัวยกก็น้องไข่เจียววุ้นเส้นครับหรือว่าแบ็คพิษณุโลกตัวเก่งนี่มาจากอับบางพี โอ้โห ไม่ธรรมดาเฮ้ยไม่ธรรมดา
เวลานอกครับ
แต่งานวัด
สี่
ไม่เอาผมเอาแบ็คสามห้าคูหน้าโอเพ่นภายในจังหวัดเงินหนึ่งหมื่นเออ ใช้ของเล่นก็ไม่ได้อย่างนี้จัดในภายใน
คุณผู้ชมก็
สามรอบบอกว่าอยากจะเล่นบ้างเอาแบ็คเก็บสิบให้หน่อยเอา เอามาชมเซตที่สองกันต่อครับ บางรักครับพี่พลสุพรรณเดินไปครับว่าไงพี่ชามูพี่ชามูโอ้โห นี่ครับน้องกับไทยา ตัวชงเบอร์หนึ่งแห่งประเทศไทยครับน้องไข่เจียววุ้นเส้นครับโอ้โห ลูกนี้ชงมาได้ยังไงครับน้องอับบางทีก็เตะดีเหลือเกินโอ้โห
สอง
ไม่อยากจะเชื่อครับลูกนี้โอ้โห สุดยอดจริงๆครับลูกนี้ พี่ชาบูเปิดไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าไข่เจียวยกไปหลังเท้าครับแม่เอาบอลที่ใจหายเลยครับลูกนี้ โอ้โห นี่แหละครับ เอ บี ซี กรุ๊ปครับ เดินกับบางรักพี่พลสุพรรณเสิร์ฟเข้ามาเรียบร้อยโอ้โห เป็นแต้มเหมือนกันครับพี่พลสุพรรณ
ครับคุณผู้ชมก็
นี่นะครับ บ้านเดียวกันกับคนสุพรรณเหมือนกันเลย เอ้า มาดูพี่ชามูไรครับพี่อมสุภาพรักวงนี้ครับอดีตทีมชาติไทย
สาม
อ๋อครับลูกนี้พี่อมอย่าดีใจลูกออก นี่ครับอดีตทีมชาติไทยครับเหรียญทองเอเชียนเกมสามสมัยซ้อนครับพี่สุภาพรักวงฤทธิ์ นี่แหละครับ
คุณผู้ชมก็
อดีตทีมชาติไทยจริงๆตัวจริงเสียงจริงครับวันนี้เปิดมา ยกสวยเตะหายครับโอ้โห นี่ครับ ได้แบ็คระดับทีมชาติไทย ได้มือยกเบอร์หนึ่งแห่งประเทศไทยตัวเตะก็เบอร์หนึ่งแห่งประเทศไทย เอาแม็กการมาวะเออ เอามาใส่เสื้อเบอร์เดียวกันเนาะเบอร์หนึ่งเหมือนกันเอาเปิดได้พี่พลกลับมาสวยเตะหายไปโอ้โห พี่พล ปล่อยให้มันล่วงไปเถอะไปเอากลับมาทำไม โอ้ โห พี่พลเอากลับมาอย่างสวยงามเสียดายจริงๆครับโลกนี้
เจ็ด สี่
สูสีจริงๆครับสามเท่ากันพลสุพรรณวัดแล้วว่าไงไข่เจียวยกสวยเตะลงเล่นไปบล็อกไข่เจียวจับหนึ่งยกสองเตะหายไปโอ้ยตัวยกมีขาหลอกด้วยนี่ครับไข่เจียววุ้นเส้นโอ้โห มีหลอกเลยครับแม่ นี่นะครับไข่เจียววุ้นเส้นหรือว่าน้องแม็กพิษณุโลกของเรา วันนี้ไม่ได้เอาคู่หูมานะครับ ไอ้คู่หน้านรกแตกนี่ถ้ามันมาได้บรรลัยแตกแตกนะครับโอ้โห ไม่เอาแม็กการมาครับวันนี้โอ้โหเอาออฟบางพีมาเตะแทนโอ้โห แต่ใจจริงๆผมอยากให้แม็กการมานะ จะได้ดูมันชงแบบชัดมากยกไปต้นไป อะไรอย่างเงี้ย มันมันดีครับ เออพี่พลสุพรรณว่าไงสู้สู้พี่เป็นกำลังใจให้เรียบร้อยไหมโอ้โห พี่สุภาพบอกว่าออกว่างั้นโอ้โหออกจริงๆครับพี่โอ้โห เดี๋ยวดูภาพชายนี่ครับออกศอกกว่าๆครับพี่ เอ้าสนามสองว่าไงกับน้องกัปตันเข้าสี่ทีมสุดท้ายแล้วมั้ง พี่ชาบูทุบไปแล้วพี่พลเปิดได้ยกนี้แต่หายโอ้โห แม่ขอบคุณมากครับพี่บูบูของเราเออ นี่ครับมาจากสนามกลางโต้งคลองลานครับ พวกนี้ใครยังไม่กลับไปเที่ยวน้ำตกคลองลานได้ครับ
บุญส่งแต้ม
น้ำเยอะไหม อ่าน้ำกำลังเยอะเลย น้ำจะแตกแล้วนะ <laughs> เอ้าพี่สุภาพรักวงเล็กเข้าไปโอ้โหติดตั้งหายครับเลย อดีตทีมชาติไทยครับพี่สุภาพรักวงเล็กหรือว่าพี่ซามูไรคลาสสิกของเรา จะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับจะมาได้เมียอยู่แถวสุโขทัยนี่เองครับอำเภอคีรีมาศนี่เองครับ โอ้ย ออกครับพี่ โอ้โหสนามสองก็มันสนามหนึ่งก็มัน นี่แหละครับรอบลึกๆยิ่งมันกว่านี้มาแล้วพี่พลวัดแล้วออกบางพีออกบางพีว่าไงยังเกี่ยวกันมายกกันมาเย่พี่พลเตะหายไปโอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงครับโอ้โห ผมบอกพี่พลแล้วให้เอาเจ้นายมาให้เอาเจ้นายมา ไม่เชื่อผมเออ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลย แม่ เอาเต้ นายมาก็แชมป์เห็นเห็นอยู่แล้ว โอ้โห เอาว่าไงพี่พลบัตรมาพี่พลว่าไงเปิดได้ไข่เจียวยกสวยออกบางทีแก้ไขกันไปออกครับโอ้โห นี่แหละครับแม่ แกไม่ได้คู่หน้าคู่ใจมาครับวันนี้พี่พลของเราเสียดาย เดี๋ยวยังมีโอกาสครับยังมีโอกาส พี่พลสุพรรณครับทีมบางรักหัวโดงส่งเอาไข่เจียวไข่เจียวยกเอาบางทีแต่หายไหม ออกโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เป็นไงสนามสองเป็นไงดูนักกีฬาหน่อยครับเออดูนักกีฬาหน่อย โอ้โหพี่พลอย่างที่ผมคุยเฟซกับพี่เลยไหมผมบอกให้เอาเจ้นายมาเจ้นายมาทำไมไม่เชื่อผม ว่าไง ไข่เจียวใจ จะเปิดได้ยกมาโอ้โห เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นเจ้นายแล้วเรียบร้อย
พร้อม แปด
เออ
สิบสอง
มันจริงๆโอ้โห เอาป่าหนุ่มไปสืบแล้วสนามสอง ป่าหนุ่มลงไปสืบเองแล้วพี่สุภาพรักวงเล็บไปโอ้โห สวยงามจริงๆครับเหมือนในทีวีอย่างไรอย่างนั้นเลยครับพี่สุภาพรักวงนิดครับได้แต้มทันทีครับนี่อดีต เอเชียนเกมเหรียญทองสามสมัยซ้อนครับพี่สุภาพรักวงนิด พี่พลสุพรรณเป็นว่าจะมาบ้างไข่เจียวยกเข้าไปสวยงามแต่ไม่หายเหมือนกัน
สิบสาม
นี่ครับตัวยกเบอร์หนึ่งแห่งประเทศไทยครับไข่เจียววุ้นเส้นครับโอ้โห นี่ อ่าฮะเก้าต่อสิบครับ
ตัวแต้ม
สูสีอยู่ครับพี่จบครับพี่บรรจบครับยังสูสีอยู่ไข่เจียวมันไหวเหมือนลิงจริงๆว่ะโอ้โห วันนี้มาเก็บทันนะโอ้โห แม่ เหมือนลิงลพบุรีเลยนะไหวจริงๆ
สิบสาม
ไข่เจียวก็ไหวจริงๆนะโอ้โห มันหยอดเจ็บลูกหยอดได้ทันโอ้โห นี่ครับ ไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดา พี่พลเสือมาว่าไงตัดยอดเรียบ โดนหลอกหน้าเท้าไปแล้วโอ้โห นี่แหละครับพี่ผลสุพรรณของเรา โอ้โหโจ้โจ้เพ่เป็นกำลังใจให้ครับ
ไปได้แต้ม
เมื่อเช้าชนะพี่หน่อยนะ อ๋อ
สิบเก้าสิบ
พี่บูหลบให้ใช่ไหม พี่บูหลบให้พี่อ้นใช่ไหมอ๋อ หลบให้ เอ้าไข่เจียวโยนเลยครับพี่สามโมเสิร์ฟไปยังได้ไหมได้ยังได้อยู่ต้องพี่เปิดมาไข่เจียวยกสวยแต่หายครับผม
ครับ
โอ้โห นี่แหละครับสมกับฉายาที่เดินสายจริงๆครับไข่เจียววุ้นเส้นครับหรือว่าน้องแม็กพิษณุโลกของเรา คู่หูไม่ได้มานะวันเนี้ย ไข่แม็กการมาแล้วมันเป็นเรื่องยกขึ้นมา